เมื่อกี้ลืมบันทึก กินไปหน่อยหนึ่งละ นี่ให้ดูหมูกรอบอีกรอบ หมูกรอบ นี่หนังกรอบๆเลย กรอบมาก กรอบเลยล่ะ ส่วนนี้หมูแดง หมูแดงเขาก็โอเคอยู่ ไม่กระด้าง นี่กุนเชียง กุนเชียงไม่หวานนะ น้ำเขาจะออกหวานนิดๆ ออกมันๆหน่อยๆ เหมือนไส้ถั่ว โดยรวมดีนะ ส่วนนี้เกาเหลาเลือดหมู นี่เซียงจี้ อืม เซียงจี้โอเคไม่มีกลิ่น โอ้เกาเหลาเลือดหมูเขาให้เยอะอยู่ ไส้ อันนี้กระเพาะ ร้านอยู่เอกชัยเจ็ดสิบห้านะ ริมถนนเลย อันนี้หมูก้อน อืม หมูก้อนนุ่ม หมูก้อนนุ่ม หมูก้อนดีอยู่ นี่หมูปกติ อืม หมูปกติก็นุ่ม เออ โดยรวมไอ้แกงจืดเลือดหมูนี่เขาโอเคนะ เขาใส่ใบตำลึงมานะ ใบตำลึง ให้เยอะอยู่นะ ไอ้ข้าวหมูแดงหมูกรอบ ผมสั่งพิเศษไป ไข่ก็ออกยางมะตูม นิดๆ ดีอยู่
มาหน้าเดียว มาหน้าเดียว
ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนะ เดี๋ยวจะตัดให้มันสั้นๆหน่อย
ไปนะสิเออ
คนก็ทยอยเข้าร้านเรื่อยๆ
เออ
ตับเครื่องในเขาสะอาดอยู่นะ โดยรวมดีอยู่ ร้านเปิดขายมานานแล้ว ผมว่าน่าจะต้องมี สามสิบ ปีอะ ร้านเก่าแก่ย่านบางบอน ขายตั้งแต่หกโมงเช้าอะ ของเขาเยอะมากนะ หมูในตู้นี่ก็เยอะ แสดงว่าน่าจะขายดี วันนี้ผมมากินเป็นวันเสาร์นะ เกาเหลาเนื้อหมูนี่ข้างในก็มีครบนะ มีอะไรอ่ะ มีกระเพาะ มีลิ้น มีตับ มีไส้ มีหมูเด้ง มีครบอ่ะ ให้เยอะด้วย โอเค หมดเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกัน ไป